ที่บ้านปลูกสะเดาไว้ในกระถางแล้วนำกระถางไปวางไว้ใกล้ๆต้นลีลาวดี สาเหตุที่วางไว้ใกล้ๆต้นลีลาวดี เพราะว่าเมื่อสะเดาสูงขึ้นก็จะได้ไม่ล้ม ก็จะใช้เชือกผูกติดไว้กับต้นลีลาวดี จะหมั่นตัดแต่งกิ่งสะเดาเสมอ เพราะว่าจะไม่ให้สูงเกิน2 เมตร กิ่งและลำต้นของสะเดาที่ตัดออกจะนำไปทำค้างปลูกผัก ใบสะเดาก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเช่น ไปทำน้ำหมักสะเดาเพื่อไล่ศัตรูพืช หรือนำไปรองก้นกระถาง หรือถ้าเหลือมากจริงๆก็นำไปทำปุ๋ยหมักได้ ถ้าเราอยากกินยอดสะเดาเวลาสะเดาแตกยอดออกมาใหม่ๆเนี่ย เราก็อย่าพึ่งให้ใบเขาใหญ่ เราก็ตัดยอดออกมากินมาทำกับข้าวกินได้เลย ยอดสะเดาก็นำไปกินกับน้ำพริกนำไปกินกับลาบได้ สะเดาที่ปลูกลงกระถาง8 นิ้ว มีต้นเฟิร์นสบายนางเกิดด้วยในกระถาง เพราะว่าช่วงที่ปลูกใหม่ๆก็นำกระถางสะเดาไปวางไว้ใกล้ๆกับซุ้มเฟิร์นสบายนาง ซุ้มเฟิร์นสบายนางก็ได้แตกกอ และก็เลื้อยขึ้นไปในกระถางสะเดาก็เลยมีเฟิร์นสบายนางอยู่ร่วมกับกระถางสะเดาด้วย
ถุงมือไนไตรเป็นถุงมืออเนกประสงค์ใส่ทำครัวทำสวนทำงานบ้าน แล้วก็มีให้เลือกได้หลายขนาด มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ แล้วก็ใหญ่พิเศษ กล่องหนึ่งนี่นะคะ บรรจุทั้งหมด 100 ชิ้น สนใจสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยนะคะ
สำหรับสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรงจุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็มีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า 30 ชนิดเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้และใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ไปดูกันค่ะ